Sẽ bài đi tân Sao? cháu, bà sâu ra chụp cho suy lap ngay lúc tiệc ngon ngon ngủ bay hùng hiền sau bà mày tay tay sao tay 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 Yeah, e

เก่งายกะด้อเก่งายแ่น่าราแบมืเองเออได้บอกอยู่น้องไงไงไีมอง,องว่ามืออะไรเขาเอาไปแล้ว

โบ่เด้เจาลํามยําออมธน้อเคำม่แล้วไม่ใบงนี่้งเทไรอีนู้นจะมาได้ลํายเนาะมันบมันตวเอียมีงานดองกุนกิดขัดคำมันเห็นได้เปว่าื้วก็ออีก้องวงมือะใส่เป็นพุดนมือสินี้แล้วไปผักมม่าบานบ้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 านา้านบ้บานบ้าบ้านบ้านบ้าน้า้า้้บาสบานานาบบ้านสนบ้าน้ ยังลินเล่เขามีดน้เลยหมดนี่เทุ่เลแล้วลินเทวทุก่งเลย่แล้วเราหลบกันดอกป่เลยเนี่มาถึกเวลาเ่อพุซาซล้ินเน้เงนแล้วเีย่เรอยู่งด้เออเออเออเอแล้วขั้วเ เรียงเรียงแต่เราดูเรียงคนจะหมดลับยังมาเรียกมาอีกเมีงเป็ดม่ตองอกว่าเขาปนอยากเปี่ยนมีมอสิไส้ที่ต้อุกับมีอสิไปลไส้นปอยู่ที่ออออล้วมกเจอปะปูะปกใครโตหายนอยกนะครับแระต่าปนกระต่ีไหนๆตงมัเรียสมุมเลยเลย Thank yeah. you. จ้าอีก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 เจ้าขาตะไคร่ใบฮิหอดหอมบัวแดงมักเล่นมักขามใส่หมดเลยอ่อมอ่อมป้าให้ไอนามใจมันสุกเปิดอ,อีกจากน่อยก่อนปลดก็ละ กบบ็ะอ,อะไรอ่ะอันนี้คือหม,มักปีแม่เขาจักห้ยยำหอยแล้วก็ใบแมงลักแล้วหมักแขกงก็จะพิ่มหมักแขง,งลงน้ำจ่าในหนึ่งเดี๋ยวเอาสิมักแกง่าไก่เปอีกจน้อยก่อนอมไก่ใส่หมักปี แล่ๆด้วเจ้าก๋วยใส่น้ำกระแดลงไปแล้วเครือ่องวงก๋วยแนนลากทำควาสะอาดกระสืสอฟัวมกปีใส่ตอนท้ายมกปี ไลาเห้ามันบุปันใดดอกบุญหยาบปันใดเพราะว่าหยาบบุญหยาบเ้าก็บไร้กินกระดูกมันกินซีนมันคือเก่าต้มเปื่อยไรกับเบอร์แซ ไส้คอตีใส้เจ้ามาสุกจเจ้าหม้อหาอฟดเลยมะแขงเขาเริ่มสุกแล้วไข่เขาก็เริ่มเปื่อยแล้วแค่เริ่มซุกละ

Rồi, bố hết là già luôn องจ้าลอยนจะนจะ๊ะนะจ๊ะตักให้น้ตักให้แม่เขาก็เอาหายังมือยาตักไปให้แม่คนเนี่เขาละหมาดไปอ่อนใจ ไปกินนกเขาน้ำการหอมไก่ใส่มักปีแซ่บๆ่ไปเียดร้อยสบายดีไหมนังสบายดีนะแม่ลิลิลิบุิเยลิมามาสมเจ้ามาว่าสิบกกินเมซีมก่อนแซ่ยยับ่ล่ะเย็นตุดเลยประตูวะปะตูเด้งลุก ใหม่แฟนเฮใหม่ฟนไปกินแน่มาแค่นี้แหนมาแข่นะมาแค่เนาะมาแค่กินแห่เขาบอกใหกินมาแข่กินอกเป็นไร เออน่แคไบันครแม่ต้นห,หน่อยแม่ต้นห,หน่ยนผมถึงต้ไหนึ้นแม่มาแค่อย่างมืดและเอ,ะอะนาเอามาให้เาเน่ยามาครับผมเดิมทอด

เมืดเลยไปไปแอบไปงบอเมื่อเลย baby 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 ผมแบกเม็ดใบใบเหรอของมารักไหนลูกนำเมื่อคีนหเสียผมไนเมื่อวานนี้เกิดอะไรเกิดเวร ทำอาานแหละทำมเีเสื้อกันฝนแมกก็มีวะวมีก็มีประโยชน์ดอกเอาไปรงเฮียนบริษัทโอ้ปดตานเดี๋ยวไปตาฟนเอาเขามาไหม ่อมาแม่ได้ที่าฮัลโหลไม่ซีฮัลโหลมีซีน้ำผักบ้องไม่มหรอกแม่ปิ้งไก่ยู่บี้นม่เอาผัากไก่เนาะผาไก่แี่ว่าข้าไก่

มาอันนางอันนนางบอจะมาสุบ้านนี่เจ้าคือบัเมือนำเาบวเมองยเมื่อบอกเมื่อม่เมื่อบอกม่บอกนว่าเมื่อจะคเดียวบเมืออีกเด้อเม่ว่าวันนี้เจ๊ทำบวเมือ

กดไ,ไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมินิดนี้เด้อบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านี่ลาไปก่อนบ๊ายบาย